ที่แม่สายค่ะบนดอยวาวคึกคักนะคะคนแห่ช็อปหลังพ่อค้าแม่ค้าเลหลังสินค้าน้ำท่วมขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนในเขตตัวเมืองเชียงรายเพื่อฟื้นฟูทำความสะอาด นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายจากอุทกภัยในชุมชนห้องลี่เขตเทศบาลนครเชียงรายรวมถึงชุมชนกกโท้งและชุมชนวัดศรีบุเรืองพบหลายครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนต้องเร่งทำความสะอาดดินโคลนในพื้นที่บ้านและบริเวณโดยรอบขณะเดียวกันที่พื้นที่อำเภอแม่สายแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงแต่ยังมีดินโคลนแล้วก็เศษขยะตกค้างจำนวนมากโดยเฉพาะบริเวณหัวฝายชุมชนถ้ำผาจมหน่วยงานต้องใช้รถแบ็คโฮขนาดใหญ่ทำการขุดตักและขนย้ายไปทิ้งนอกพื้นที่ ที่บ้านถ้ำผาจมมีดินโคลนสูงกว่า ห้า เมตรและเป็นที่ตั้งของสถานีสูบน้ำของการประปาจึงเร่งดำเนินการแก้ไขเพื่อให้ชาวบ้านมีน้ำใช้อย่างรวดเร็วนายกเทศมนตรีตำบลเวียงพางคำขอความร่วมมือให้ชาวบ้านพักอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวต่อไปเพื่อให้การฟื้นฟูนั้นดำเนินไปอย่างสะดวกโดยเบื้องต้นความเสียหายที่บ้านถ้ำผาจมคาดว่ามีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ส่วนที่ชุมชนสายลมจอยและบริเวณใกล้เคียงยังคงมีน้ำท่วมขังและประชาชนต้องอาศัยอาหารและน้ำดื่มจากภายนอกเนื่องจากการสัญจรเข้าออกลำบากส่วนที่บริเวณทางขึ้นวัดพระธาตุดอยวาวใกล้กับด่านถาวรแม่สายสะพานข้ามลำน้ำแม่สายแห่งที่หนึ่งบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักหลังจากพ่อค้าแม่ค้าในย่านการค้าหน้าด่านพรมแดนได้นำสินค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นผ้าห่มที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งอาจจะเปื้อนหรือว่าเปียกน้ำเล็กน้อยแต่ว่ายังใช้การได้ดีมาเลหลังขายในราคาถูกราคานั้นเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทหนึ่งร้อยบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทปรากฏว่ามีผู้ที่สนใจเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อกันอย่างหนาตาท่านใดที่มีโอกาสอยากให้พากันไปช่วยอุดหนุนสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าน้ำท่วมที่ผ่านไปทุกคนได้รับความเดือดร้อนหนักมาก ขณะที่ทางด้านพันตำรวจโทดรเจตจึงประเสริฐศรีสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงห้ากองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจทางหลวงได้นำกำลังจากหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงแม่กาและหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงแม่อิงจำนวนเก้านายรถวิทยุกระบะจำนวนสองคันเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยบริเวณชุมชนหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาโดยได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดหอพักที่ประสบอุทกภัยจนน้ำท่วมห้องพักและจัดรถวิทยุกระบะช่วยบริการรับส่งนักศึกษาและประชาชนที่ต้องการเดินทางออกจากพื้นที่นอกจากนั้นยังได้ช่วยขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้จากพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมไปยังที่ปลอดภัยด้วย